โรงงานน้ำตาลสหเรือง เปิดรับอ้อยเข้าหีบ วัดค่าความหวาน CCS สูงสุด 10 อันดับแรกสูงถึง 14.49 ฤดูการผลิตปี 2564/65 สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมช่องคนเล่าข่าว ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้กับช่องคนเล่าข่าวกันด้วยนะครับ มาดูสำหรับค่าความหวานนะครับหรือ CCS หลังจากที่ทางบริษัทสหเรืองจำกัดนะครับได้มีการเปิดรับอ้อยเข้าหีบ ประจำฤดูการผลิตนะครับปี 2564/65 โดยได้วัดค่าความหวานนะครับหรือ CCS สูงสุดนะครับ 10 อันดับแรก ที่ทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับได้นำอ้อยเข้าหีบนะครับที่บริษัทสหเรือง โดยมีค่า CCS นะครับเฉลี่ยประจำวันอยู่ที่ 12.07 นะครับและค่าเฉลี่ย CCS นะครับเฉลี่ยจนถึงวันนี้นะครับอยู่ที่ 12.07 นั่นเองครับ มาดูสำหรับ 10 อันดับแรกนะครับที่ทำค่าความหวานหรือ CCS นะครับสูงสุดถึง 14.49 เป็นของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับอันดับที่ 1 นะครับโควต้า 024 นายสรศักดิ์โพชัยนะครับ CCS สูงสุดที่ 14.49 เป็นของทางเขตส่งเสริม 2 นะครับ ลำดับที่ 2 นะครับโควต้า 102 นางสมพรนะครับจันชัย CCS สูงสุดอยู่ที่ 14.24 นะครับเป็นของทางเขตส่งเสริม 4 ลำดับที่ 3 นะครับโควต้า 024 นายประมาณศรีราศักดิ์นะครับ CCS สูงสุดอยู่ที่ 14.03 นะครับเป็นของทางเขตส่งเสริม 8 นั่นเองครับ ลำดับที่ 4 นะครับโควต้า 203 นายวีระนะครับสุดวิเศษ CCS สูงสุดอยู่ที่ 13.77 นะครับเป็นของทางเขตส่งเสริม 6 นะครับ ลำดับที่ 5 นะครับโควต้า 423 นายไพฑูรย์บุญจักรนะครับ CCS สูงสุดอยู่ที่ 13.65 เป็นของทางเขตส่งเสริม 8 ครับ ลำดับที่ 6 นะครับโควต้า 281 นะครับนางสาวนครไทยนะครับวังคหาด CCS สูงสุดอยู่ที่ 13.65 เป็นของทางเขตส่งเสริม 4 นะครับ ลำดับที่ 7 นะครับโควต้า 508 นายวิทยาเสียงเพาะ CCS สูงสุดอยู่ที่ 13.58 เป็นของทางเขตส่งเสริม 8 นะครับ สำหรับลำดับที่ 8 นะครับโควต้า 094 นายสมศักดิ์คล่องดีนะครับ CCS สูงสุดอยู่ที่ 13.56 เป็นของทางเขตส่งเสริม 1 นะครับ ลำดับที่ 9 นะครับโควต้า 132 นายเสงี่ยมอุประนะครับ CCS สูงสุดที่ทำได้นะครับ 13.46 นะครับเป็นของทางเขตส่งเสริม 8 นั่นเองนะครับ สำหรับลำดับสุดท้ายนะครับลำดับที่ 10 นะครับโควต้า 273 นะครับ นายชัยศิรินะครับห้วยทราย CCS สูงสุดนะครับอยู่ที่ 13.44 นะครับ เป็นของทางเขตส่งเสริม 3 นั่นเองนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับค่าความหวานหรือ CCS นะครับที่ทาง บริษัทน้ำตาลสหเรืองจำกัดนะครับได้ วัดค่าความหวานออกมานะครับ โดยได้จัด 10 อันดับแรกนะครับ ที่สามารถทำค่าความหวานสูงสุดได้ถึง 14.49 ทางเราอยากทราบว่าในส่วนของ บริษัทน้ำตาลนะครับและพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับ มีแห่งใดบ้างที่สามารถทำได้เยอะกว่านี้นะครับและมีค่าความหวานที่สูงกว่านี้นะครับยังไงก็รบกวนคอมเมนต์นะครับใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับทาง คลิปนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ